เลือกได้เลยนะครับครับ <c oughs> รุ่นนี้เนี่ย <c oughs> กำลังฮิตเลยนะครับลูกค้าล <c oughs> องดูก่อนไหมครับเท่าไหร่ครับพอดีว่าผมมีงบไม่ค่อยเยอะพี่ถ้าเป็นรุ่นนี้เนี่ยไม่แพงเลยครับลูกค้าให้อยากได้เนี่ยผมลด,ดให้พิเศษเลยอะไรครับครับพ่อคบ โอ้อยไปฟังครับลูกผมคุ้นมัว่วป่าเสิแล้วจะซื้ออยู่ไหมครับเออ,อยางครับพี่ยังไงถ้าผมเก็บเงินได้ครบเนี่ยผกลับมาซื้อครับน่าครับขอบคุณนะครับโอกาสหน้าเชิญใหม่นะครับครัพ่อคะทำไมว่าไม่ไปจ่ายตังเขาล่ะคะป่เาเสิลูก ฟังพ่อนะนี่ถ้าเราอ่ะไม่ได้จ่ายเงินเนี่ยแล้วเขาไม่รู้อ่ะก็ไม่ต้องจ่ายเลยแบบนี้ก็เรียกว่าขโมยสิคะพ่อฟังพ่อให้ดีอีกครั้งนายเราจนเราไม่มีเงินซื้อสินค้าเป็นหมืม่นเป็นแสนลอกพ่อจําเป็นนะไอ้น,นี่ต้องทําแบบเนี้เอา,น,านะนะเชื่อพ่อเถอะค่ะแต่ว่าไอ้อย่าเอาเรื่องนี้ไปบอกใคร ถ้าไอาไม่บอกใครนะเดี๋ยวพ่อจะพาไปล่นเก่นีน่ยค่ะดูกระตูนด้วยค่ะได้เลยลูกไปขนมไม่จ้าขนมจ้าเออแม่ค้าครับขนมเนี่ยถุงละเท่าไหร่ครับอ๋ออันนี้10สิบาทจา้ะถ้าซื้อ3ามเนี่ยดีเั้นแถมให้หนึ่งเลยเฮ้ยเอาถุงไหนดีนะถุงนี้ก็น่ากินไอถุงนี้ก็ถถุงไหนดีนะ พ่อหนูอยากกลับบ้านอ๋ออยากกลับบ้านเหรอลูกเอ้ยเลือกดูสักถุงไหมเลือกดูก่อนไม่เอาหนูอยากกลับบ้านเออครับขอโทษด้วยนะครับลูกจะกลับบ้านนะคะไปไปกลับบ,บ,บบ้านกันเถอะไว้แวะมาใหม่นะคะครับกไดไม้ดีเดี๋ยวล่นมาลูก โโอ้ oh. <laughs> วันนี้เราได้ทั้งขนมแล้วกันโทรศัพท์แบบเนี้ยเราไปหยักไปตั้งหลายมือเลยลูก <laughs> พ <laughs> <P ap ua> ่อค่ะตอนที่ขโมยเนี่ยหนูกลัวโดนจับได้มากเลยเนี่ยมือไม้หนูสั่นไปหมดแล้วค่ะโอ้ล oh. ูกพ่อ หนูไม่ต้องกลัวนะคะเพราะพ่อของลูกเนี่ยโคตรเซียนเลยแหละไหนไหนไหนมาดูหน่อยสิพอจังครบมาเงินยังอยู่ครบนี่แบบนี้ได้เก็บเงินเต็มๆไม่ต้องไปเจือซื้อของเปลืองแล <laughs> พ่อคะพ่อมีนนยแล้วดูตุ๊กตาตัวใหม่ให้หนูได้ไหมคะดูสิมันขาดหมดเลยไม่ได้ลูกเพราะว่าพ่อเนี่ยต้องเก็บเงินไปใช้หนี้ถ้าเราไม่ใช้หนี้เขาเนี่ยรับรองว่าที่ดินผืนนี้โดนยึดยแน่เอางี้ไหมเดี๋ยวพ่อจะพาหนูไปขโมยตุ๊กตาตัวใหญ่เลย มันใหญ่แล้วกมาอม่เดิมโอเคไหมครับก็ได้ค่ะเก่งมากลูกสาวของพ่อเชื่อฟังแบบนี้สิ เจงินที่ผมเก็บหอมล้อมริบมาอยู่ในนี้ทั้งหมดนะครับดีมากทำไมมัเบาๆไว้อามเฮ้ยที <được Felix them> ่มันคิดจะเล่นตุกตีกูเหรอคะเงินอยู่ไหนเปล่านะครับเจ๊ผมเก็บเงินไว้ในนี้จริงๆนะครับ หายไปไหนหมดวะกูจะไปรู้ไหมฮะเงินไม่มีสักบาทเลยหรือว่ามึงจะเอาเงินไปซื้อโทรศัพท์หมดแล้วไม่ไม่ใช่นะครับเจ๊คือคือ,คอผมเก็บไว้ในนี้จริงๆนะครับเจ๊ผมขอโทรศัพท์ผมคืนนะครับโทรศัพท์เนี่ยก็พอที่จะขัดดอกได้บ้างแต่ก็ใช้นี้ทั้งหมดที่มึงกู้ไปไม่ได้วันเนี้ย มึงทำกูเสียเวลามามากพอไหนอ,ไอ้อย่าทำไรบ้านูนะไอ้นี่อย่าบอกนะว่าไอ้เอาเงินเก็บของพ่อไปซื้อตุ๊กตามหมดแล้วอะฮะเออคืนพ่อบอกแล้วใช่ไหมว่าเงินนั้นมันสำคัญกับพ่อมากเราจะไม่มีที่สู้คนน้อยอยู่แล้วไอ้ทำไม่ทำแบบนี้ฮะ ใอ,สอ้สั่งสอนไอ้ให้เป็นขี้ขโมยแบบนี้แล้วพ่อล่ะพ่่อไปขโมยโทรศัพท์ของคนอื่นไปขโมยขนมของคนอื่นน่ะทำไมพ่อไม่ว่าตัวเองบ้างอ่ะแล้วเนี่ยมันก็เป็นเงินของพ่อหนูก,ก็เป็นลูกของพ่อดุ๊ยไปใช้ดีใช้ได้มันจะเป็นอะไรไปอ่ะไอ้ทำไมหนูพูดแบบนี้ลูกที่แท้ ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นเองเอาไงไวะไอ้อมฮะถ้าไม่มีเงินใจเนี่ยก็ใส่ห่วงไปหรือไม่แกก็เอาลูกสาวแกมาขัดดอกก็ได้นะไม่ได้ผมไม่ยอมเอออยากได้ก็เอาไปเลยทีนเนียเเอ้ยไ,ไปกันเถลูกพ่อคะเขาจะยึดบ้านเราจริงๆหรอคะ ก็พ่อไม่มีเงินใช้นี่เขานี่เขายื้อไปลถูกแล้วพ<ป>่อ,ะอคะหนูเหี่ยวข้าวไอ้ลูกอดทนหน่อยนะ เดี๋ยวพ่อจะหางานทำพอเราได้เงินมาพ่อซื้อข้าวให้กินนะลูกพ่อก็ไปขโมือขนมร้านนั้นอีกสิค่ะเนี่ยพ่อดูสิหนูยังมีตุ๊กตาอีกหลายตัวให้พ่อเลยไม่ได้นะคะพ่อขอโทษนายที่พ่อเป็นตัวอย่างให้ลูกไม่ดีเลยแล้วก็สอนลูกไปในทางที่ผิดต่อไปเนี้เราจะไม่ขโมยอของใารนะ ตอนนี้เราไม่มีทางเลือกแล้วนะคะมีสิลูกนี่เรายังมีแรงเรายังมีสองมือสองเท้าที่เป็นเครื่องมือทำมาหากินให้เราได้มาเดี๋ยวพ่อจะสอนลูกเองถือว่าเริ่มจากสิงก่งใกล้ตัวเลยนี่นี่สร้างเงินที่ดี ไปไปเดี๋ยวกลุกอุย้ยไปนี่ครับคุณเงินค่าขานมเออคุณคะคุณให้เกินมาเยอะเลยคุณจะซื้อแค่ถุงเดียวไม่ใช่หรอคะ20บาทเองคะ่ะไม่เกินนะครับคุณอันนี้ก็รวมกับที่ผมขโมยคืเมื่อเช้าครับไม่แน่ใจว่าคุณพอจำได้ไหม อ๋อที่ขนมฉันหายไปเป็นฝีมือคุณนี่เองของซื้อของขายนะคุณมาขโมยกันแบบนี้ได้ยังไงคะฉันขาดทุนนะคุณรู้ไหมผมขอโทษนะครับคุณตอนนี้ผมสำนึกแล้วครับแล้วผมก็เก็บขวดขายแล้วก็อเอาเงินมาคืนคุณนะครับใช่ค่ะพวอเรัขอโทษด้นะคะแต่ว่าตอนนี้พวกเราสองคนปรับตัวปรับใจแล้วนะคะ ค่ะถ,ถ้าทำผิดแล้วสํานึกผิดแล้วกับตัวกับใจไม่ทำอีกฉันก็ไม่เอาเรื่องหรอกค่ะ <S <S นี่จ้ะรางวัลของการกับตัวกับใจแต่ว่าอย่าทำอีกนะขอบคุณนะครับไอ้ลูกการที่เราหาเงินด้วยน้ำพักน้ำแรงของเราถ้ามาใช้จ่ายแบบพี่ไม่ขโมยใครสบายใจกว่ายเยอะนะ เราเนี่ยก็ไม่ต้องมานั่งกังวลว่าเราเนี่ยจะโดนจับได้หรือเปล่านี่ครับเงินที่ผมขโมยโทรศัพท์คุณไปผมต้องขอโทษด้วยนะครับหนูก็ต้องขอโทษด้วยนะคะไม่เป็นไรหรอกครับผมได้เงินเมื่อคืนแล้วเนี่ยผมไม่ติดใจเอาความหรอกไม่รู้ว่าทำไมคุณถึงกลับใจได้ แต่ว่าคุณเป็นพ่อคนแล้นนะครับคุณเป็นตัวอย่างที่ดีของลูกเนี่ยก็ดีแล้วครับพ่อคะหนูสบายใจจังเลยค่ะที่เราเนี่ยไม่ติดหนี้ใ,นใครลแล้วขอบคุณนะครับที่คุณไม่เอาเรื่องลูกผมไปพ่อขอโทษนะที่พ่อเกือบทำให้ลูกเดินทางผิดที่พ่อเกือบให้ลูกเป็นขโมยมันเป็นความห็นแก่ตัวของพ่อแท้ ไม่เป็นไรเลยค่ะพ่อพ่อเลิกโทษตัวเองได้แล้วตอนนี้เนี่ยหนูภูมใจในตัวพ่อที่สุดเลยนะพ่อลังลูกมากนะหนูก็รักพ่อคะ่ะโอ้ย